วัสดีด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม อ่านะครับมาเริ่มกันแบบว่าเบาๆซึ้งๆ โอ้โหนะฮะนะอ่ะจัดไปนะสำหรับ Boss GT-1 นะครับใครอยากได้บอกเลยว่าต้องจัดเลยนะครับนะไม่ธรรมดานะครับวันนี้เรามา พร้อมกับนี่เลยนะครับนี่เลยทอมเมเดอร์สันนะครับต่อเข้า Boss GT-1 แล้วก็ไปที่นี่เลยหน้าตู้ Marshall นะครับ Marshall ไม่ใช่แมวเซานะ Marshall อ่ะนะครับเราก็รีวิวนี่ครับรีวิวกันตั้งแต่เช้ายันดึกเลยทุกวันนะครับเพราะว่าอะไรของเข้าเพียบข้างหลังนี่คือเพียบเลยนะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับมีของเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะบางท่านไม่ต้องงงนะเอ๊ะพี่โบถ่ายรูปซ้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องงงครับคือมันมาแต่ละตัวรหัสดูรหัสมันจะไม่เหมือนกันเนาะเออแต่ละตัวพอมันตัวนี้ออกเดี๋ยวตัวนี้ก็มาเข้าอีกตัวนี้ออกตัวนี้มาเข้าคือเรียกว่าผมเป็นแอดมินกลุ่มเนี่ยมีคนส่งมาให้ test ส่งมาให้ลองส่งมาขายเนี่ยกันทั้งประเทศนะมันเยอะมากๆนะวันหนึ่งผมต้องหมุนแบบ โอ้เยอะมากๆนะครับนะถ้าเกิดตอบแชทใครไม่ทันต้องขออภัยเลยจริงๆครับเพราะว่าช่วงนี้คนขายเยอะมากๆนะนะพอๆคนซื้อแหละนะ <laughs> อ่ะนะครับวันนี้เรามีเสียงอะไรกันบ้างเนี่ยโอ้ยนะมีหลายเสียงเลยนะครับ โอ้ยเสียงแบบนี้นะครับหล่อๆแบบนี้มีที่นี่เลยนะครับใน JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ย set up ให้เลยอ่ะอันดับแรกเป็นเสียง clean ก่อนเลยเนาะ เสียง clean ก็ปกติอยู่แล้วนะกีตาร์ทั่วไปต้องมีเสียง clean อ่าครับต่อมานะครับก็ต้องมีเสียงหวานๆเพื่อเล่นเพลงหวานๆนะครับนะฮะ <laughs> เออประมาณนี้นะครับนะของพี่วินโปเตโต้อันนี้ก็ได้เลยเนี่ย โอ้โหอันนี้ขนาดเปิดไดน้อยๆเนี่ยผมเปิดไดน้อยมากเลยนะครับ ไดไม่เยอะเลยไดแค่สิบเก้าเองคุณคิดดูนะมันน้อยมากนะครับนะแต่ว่าเราเล่นได้ อ่านี่อันนี้ได้ขึ้นมาแบบว่าเยอะขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับนะก็เนี่ยครับเราก็ตอบแชทกันทั้งวันนะครับผมก็อัดไปดูไปอัดไปดูไปนะครับเพราะว่าอะไรคือต้องบอกว่ามันเยอะมากๆจริงๆนะครับอ่ะโอเคนะ อ่ะประมาณนี้ตัวนี้นะครับสำหรับอ่าเสียงแตกนะครับอันนี้เพิ่มไดมาให้นะครับเผื่อว่าเออใครอยากได้แบบได้เยอะๆหน่อย โอ้ชอบเสียงโซโล่หนามากเลยใช้ได้แล้วอ่ะผมเพิ่ม delay หน่อยเดี๋ยว delay มันจะไม่หล่ออ่ะมันโดนเสียงโซโล่กบไปหน่อยครับ อ่ะเห็นไหมมันก็จะมีเสียง delay มา โอ้ยตามเหมือนหล่อไหมเอฟเฟกต์แบบนี้ก็ทำได้นะครับถ้าคนปรับเป็นยังไงนะครับมันก็มีเสียงที่ดีทุกตัวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราฟังมาหมดทั้งระดับโลกนี่เห็นไหมครับตั้งอยู่เห็นไหมมาแอมมาชงมาแชลต่างๆนี่นะครับคือเรามีไว้เพื่ออะไรเพื่อบอกทุกคนได้เลยว่ามันความเป็นมืออาชีพหรือจุดตรงกลางที่เขาเรียกว่ามาตรฐานระดับโลกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนี่เลยครับเราฟังเสียงพวกนี้แล้วเรานำมาใส่ในนี้ให้กับท่านแล้วนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับเราปรับให้เลยแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าซื้อกับเราเนี่ยเราจะปรับเสียงให้แบบนี้เลยนะครับโดยที่คุณเนี่ยไปถึงเสียบสายแจ็คเสียบสายไฟแล้วก็ตั้งเล่นได้เลยนะครับนะมันง่ายมากๆเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ยอดเห็นไหมคือถ้า sound มันได้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกทุกๆคลิปเลยของหรือกีตาร์หรือเอฟเฟกต์ feeling ได้หนึ่ง feeling ได้สอง sound ได้คือเราอยากเล่นเราอยากเล่นนะครับบอกได้เลยว่าเราอยากเล่นนะครับอ่าเห็นไหม อ่านี่ครับเราคือเราอยากเล่นนะครับนะเออครับนะฮะ จัดไปนะครับจัดไปนะครับนะฮะจัดไปเลยนะครับใครที่แบบว่า เอ๊ะอยากจะได้เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือกีตาร์เนี่ยเห็นไหมนี่คืออันนี้ผมตอบให้ดูเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย แชทกันมาถามเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่คือของจริงวันนั้นคุณไม่ต้องไปซื้อกับโจรโอ้โหโจรมันมีแต่ของถูกมีแต่รูปภาพให้คุณดูพอคุณโอนปุ๊บมันบล็อกคุณแล้ว พอไม่บางคนไม่บล็อกส่งอย่างอื่นมาส่งก้อนหินส่งรองเท้าเคยเจอไหมส่งหมวกกันน็อกมาให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้โหนะครับพวกนี้ร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย JUMBOH GUITAR FIRE มีวิดีโอรีวิวก่อนส่งให้ดูนะคนหลายๆคนก็ดูอยู่แล้วเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไลน์ อะไรต่างๆผมถ่ายให้ดูเรียบร้อยนี่เห็นไหมเนี่ยอ่ะมีน้องๆเนี่ยมาส่งของมาให้เห็นไหมเด้งดึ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 งเห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมอ่านี่เห็นไหมเนี่ยคือผมให้ดูขนาดนี้นะคือคนอย่างผมพูดในสิ่งที่ทำให้เห็นไม่ใช่ขี้คุยแต่ทำไม่ได้ไม่ใช่นะเขาเรียกขี้คุยผมพูดในสิ่งที่ผมทำอยู่นะอ่านี่ครับนี่คือ JUMBOH GUITAR FIRE นี่คือ JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปใครอยากได้อะไรจัดไปคนคนนี้จริงใจและคนคนนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนดีดีมากด้วยจัดไปครับผม